สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยครับเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาลูกหลานเพื่อนมิตรสหายทุกคนครับ สรุปก็คือ เอฟ ซี ทุกคนละ สวัสดีตอนเช้าๆคือเก่า มื้อนี้ก็บ่มีหยังคือเก่าครับปกติ ออกมาเบิ่งสวนเบิ่งไก่เบิ่งกาคือเก่าล่ะ ชีวิตบ้านๆเฮา ปิดไฟสักก่อนพี่น้อง ว่านนี่ มานี่แหละครับ มาปลูกบักพริกแล้วว่านนี่ โอ้ยหมดกัดพี่น้องเลย เบิ่งสิไปเก็บภาพให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาปุ่นใส่เอาเฟืองปกอย่างดีพี่น้องเอ้ย นี่กกบัก นาวหรือกกบักกูดกกบักนาวคือ ตัวนี้เขาก็งามแล้วเฮ็ดเอาใหม่ดีๆ เริ่มงามแล้วครับ เบิ่งดมเบิ่งก่อน มันบักนาวหรือบักกูด โอ้กกบักนาวพี่น้อง นี่ครับ ปลูกเอาฝุ่นใส่ทั้งล่างแล้วก็เอาเฟืองปกอย่างดีทั้งเทิง ก็ เอาบักแตงอยู่พุ่นแหละครับที่วัดเกิดเองแหละมาปลูกน้ำ ถามไปถามมาคือมันบักแตงพี่น้องบักน้ำ บักน้ำบักกัน ที่พอเราปลูกแต่พุ่นนะเราว่าเราเอาพันธุ์มัน ไปหอยหันบัดนี้ก็ ม้างเถียงออกเฮ็ดห่านเฟือง ก็เลยในเลยลดลงหันเพิ่นว่า บัดนี้ฝนตกห่ำที่มัน ออกมัน ถืกน้ำหดมันก็ออก ตกลงว่าเป็นในบักน้ำพี่น้องเป็นในบักแตง กับบางต้นก็ติดแล้วครับในเครือมันปลูกน้ำ บางต้นก็ติดบางต้นก็ยังอันอันจักสิรอดบ่รอดอยู่ ก็แล้วแต่ละครับ ปลูกแล้วก็เลยเป็นกับจังว่ากัน ก็เมื่อวานก็ตัดบักกล้วยหอมไปนำครับ เครือนี่นะเครือบนนี้นะ มัน มันบีแล้วนะครับมันแตกแล้วนะมันเต็มทีแล้วจะคือ นี่ ต้นนี้นะครับนี่ต้นต้นคำนี่นะ ตัดไปบ่ม กับตัดต้นมะกล้วยต้นนี้ออก กล้วยต้นตัดเครือไปตัวกวนมันหัก ไก่น้อยตัวปล่อยออกครับว่านนี่ เพราะหยังเพราะว่าในโลกมันตีกัน เศษตัวหนึ่ง คือสูงมูบ่ได้คือเศษตัวหนึ่ง ว่านนี่ ตัดต้นต้นนี้อยู่นี่ออกน้ำครับมันต้นกล้วยมันเหี่ยวมันมันตายมันอันนี้ ต้นนี้ คันในแดนจังสีมันก็ซื่นดีอยู่แต่ว่าในโลกมัน ตีกันจนโดนเบิดขนมัน ใจเย็นๆใจเย็นไว้ ต้นนั้นก็เอามาให้ไก่จิกครับ เห็นบ่คุณ พี่น้อง แกะเศษอาหารตัวมาให้มันก่อน เทให้มันก่อน ไข่อยู่นี่พี่น้องสี่หน่วยเลยพี่น้องเห็นบ่ ครับ มื้อนั้นไข่เดียวไทยเบิ่งมัน มือมันมืดนะครับ วันนี้มีสี่แล้วครับเห็นบ่ครับ แต่ว่าก็บ่เห็นแม่เราฟัก จักสิฟักเอาหรือบ่เราบ่จักก็ เดี๋ยวก็ทิ้งมันนี้ก่อนครับ ต้นกล้วยต้นนี้ก็ หักลงคือเก่าเพราะว่าไก่มันขึ้นได้มัน ขึ้นงามันมันก็ ใบมันก็หักลงนะครับนี่ ปล่อยมันแล้วเดี๋ยวแต่มันเนี่ย ตัวใด ติดเป็นหน่วยก็จังว่ากัน ตัวใดบ่ติดก็แล้วแต่มันล่ะ ออกเด้กุด เอาไปเลี้ยงในหม้อเด้ มันยาเด้ ไก่น้อยในกรงนี่ก็ใหญ่แล้วล่ะแต่ว่า หามันปล่อยไว้ทางไหนอยู่พี่น้องโลกมันน้อย คันปล่อยไว้ในโลกรุ่นนี้ก็สิตีมันเบิด ให้รุ่นนี้ใหญ่ก่อนแล้วก็จะเอาตัวน้อยไปปล่อยใส่โลกมันแทนนะครับ ก็ต้องแนวนี้ตัว ให้รุ่นตัวนี้นี่ นี่รุ่นพวกนี้นี่ ให้มัน แล่นดีอยู่นี่ก่อน จังค่อยจะเอาตัวน้อยไปปล่อย แต่ก่อนนี่มันโล่งนะครับวันนี้ก็เลยคิดว่าบ้า ใครก็สิปล่อยโล่งว่าสนุกว่า ก็เลยไปหาเบี้ยพริกมาเหน็บ ตายจักเดือนหนึ่งครับ มันสิเป็นหน่วยบ่ซั่นละมันสิเป็นบ่ติดบ่ แต่ปลูกพริกบ่เป็นก็โอ้ยเบิดซั่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย ก็สิจั่งซี้แหละครับมื้อใดก็ได้ มื้อนี้ก็สิได้เฮ็ดเอาไก่แล้วก็สิ หดสวนไว้นำคานแดดยามสวย ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอาส่ำนี้ละก่อน ประมาณนี้แหละประมาณเก่านี่ละ จั่งว่ากันใหม่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับผม เอฟ ซี ทุกคน ที่ยังให้กำลังค่อยให้กำลังใจกันอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวเฮ็ดเอาไก่นี่ก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ